สวัสดีครับ วันนี้ก็จะกลับมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิทัลนะครับ ร้านค้าแบบไหนนะครับ รับเงินสดดิจิทัล 10,000 บาท หรือว่าแลกเป็นเงินสดได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับรูปแบบร้านค้าแบบไหนนะครับ ที่สามารถใช้บัตรดิจิทัลได้นะครับ เงินดิจิทัล 10,000 บาท นโยบายของเพื่อไทยนะครับยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนติดตามถึงความคืบหน้าและความชัดเจนอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้ว่าก่อนหน้านี้ทางพรรคเพื่อไทยจะประกาศไว้ชัดเจนแล้วว่า นโยบายดังกล่าวนะครับว่าจะถูกผลักดันให้เป็นมาตรการและมีผลบังคับใช้ได้จริงในไตรมาสแรกนะครับของปี 2567 ก็ตามนะครับ ซึ่งนอกจากเงื่อนไขต่างๆที่คนอายุ 16 ปีขึ้นไปจะได้รับเงินดิจิทัล 10,000 บาทนะครับ เพื่อนำไปใช้จ่ายซื้อข้าวของต่างๆกับร้านค้า ซึ่งร้านค้าที่สามารถรับเงินดิจิทัล 10,000 บาทจากผู้ใช้สิทธิ์ได้นั้น จะต้องเป็นร้านค้าที่จดทะเบียนการค้าด้วยนะครับ ซึ่งสามารถแลกเงินดิจิทัลเป็นเงินสดได้นะครับ ทำไมเพื่อไทยกล้าเสนอนโยบายกระเป๋าเงินดิจิตอล 10,000 บาท อันนี้ก็เป็นข้อถกเถียงกันอยู่แต่ไม่เป็นไรนะครับวันนี้เราก็จะพูดเกี่ยวกับร้านค้าดีกว่านะครับ คราวนี้คำว่าร้านค้าที่จดทะเบียนการค้ามันเป็นยังไงกันนะครับ เราก็จะขออธิบายกันอย่างนี้นะครับ ก็คือร้านค้าร้านใดก็ได้ แต่มีเงื่อนไขสำคัญก็คือ ร้านปลายทางที่มีการแปรเปลี่ยนจากเงินดิจิทัลเป็นเงินสดที่สามารถจับต้องได้ต้องเป็นร้านค้าที่เคยอยู่ในระบบภาษี ก็คือต้องเป็นร้านค้าที่เคยยื่นแบบภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา หรือยื่นแบบนิติบุคคลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมนะครับซื้อก๋วยเตี๋ยวจากร้านอีกเจ๊หนึ่งนะครับ แต่ว่าร้านเจ๊ไม่เคยยื่นภาษีใดๆมาก่อน ดังนั้นร้านเจ๊ก๋วยเตี๋ยวไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินดิจิตอลเป็นเงินสดได้ แต่ร้านเจ๊อาจจะไปซื้อวัตถุดิบทำก๋วยเตี๋ยวจากร้านน้องใหม่ ซึ่งร้านน้องใหม่ซึ่งอยู่ในระบบภาษีอยู่แล้ว เท่ากับว่าร้านน้องใหม่เข้าเงื่อนไขการสามารถขึ้นเงินได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการคนที่ร้านค้าที่จะให้เรารับเป็นเงินสดได้นะครับ ต้องอยู่ในระบบภาษีมาก่อนหน้านั้นนะครับ ส่วนร้านค้านะครับที่สามารถ ใช้วงเงินดิจิตอลได้ก็ต้องมีสัญลักษณ์นะครับ ตามที่โครงการนี้ระบุไว้นะครับ เดี๋ยวยังไงเราก็จะกลับมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับ สรุปก็คือนะครับ สามารถถอนเป็นเงินสดได้ในกรณีที่ร้านค้าร้านนั้นเคยยื่นแบบภาษี บุคคลธรรมดาหรือแบบนิติบุคคลมาก่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นก็ถือว่านะครับถือว่าเป็น ข่าว ที่ดีๆนะครับ วันนี้ สำหรับคนที่อยากแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ เดี๋ยวความคืบหน้าเราจะกลับมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นแค่นี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดลูกกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดี